แต่งหน้า วาย ในรุ่นของ Everest สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็อยู่กับตัว Everest Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อ ราคาค่าตัวจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนนะคะ เจ็ดหมื่นสี่พัน บาทสำหรับชุดอุปกรณ์ตกแต่งนะคะ ก็อย่างที่ไมค์บอกว่าแต่งหน้า วาย ในรุ่นของ Everest นะคะสำหรับตัวชุดด้านหน้ากระจังหน้าตัวนี้ก็จะเป็นชุดงานของ Y F O R D อันนี้เราจะครอบเข้าไปอย่างเดียวนะคะ ก็คือเป็นกระจังหน้าเดิมและใส่ในส่วนของตัวกันชนด้านหน้าก็จะทำเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วตัดด้วยนะคะคำว่า Y ที่เป็นกันชนด้านหน้าก็คือเป็นสีดำนะ อันนี้คือเอกลักษณ์ของเขาเลย ชุดหน้า Y นะคะ ตัวนี้คิ้วล้อนะคะ ตัวนี้เราก็จะมีคิ้วล้อสีดำนะคะ เราจะทำเป็นตัวสีดำด้านให้กับลูกค้าด้วย ใส่ในส่วนของตัวยางนะคะซูเมกล้อตัวนี้เป็นล้อของตัวสปอร์ตนะคะและด้านหลังเราจะ wrap ครึ่งคันให้ด้วยก็คือหล่อเท่ก็คือดูสปอร์ตนะ ชุดด้านหลังเหมือนกันนะ ชุดด้านหลังเขาก็จะมาเป็นตัวชุดกันชนนะของตัวหน้า วาย ก็คือได้ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังก็คือจะมาอยู่ในรุ่นของตัวอ่าเอเวอเรสต์ไทเทเนียมนะคะ ก็เผื่อพี่ๆสนใจนะคะ แนวทางการตกแต่งของคันนี้ หรือว่าตกแต่งแบบไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งกลับมาได้เลยค่ะ